สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยัง วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง น้ำตาลเทียมเนี่ยปลอดภัยจริงไหม เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบของหวานนะครับแต่ก็กลัวน้ำตาลใช่ไหมครับ หลายคนนะครับจึงหันมาใช้น้ำตาลเทียมแทนน้ำตาลธรรมชาติครับ เพราะคิดว่ามันดีต่อสุขภาพนะครับ แต่ น้ำตาลเทียมนะครับปลอดภัยจริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับ น้ำตาลเทียมเนี่ยคืออะไร น้ำตาลเทียมนะครับคือสารให้ความหวานนะครับที่ถูกผลิตขึ้นเพื่อใช้แทนน้ำตาลครับ มีทั้งที่สกัดจากพืชและที่สังเคราะห์ขึ้นเช่นแอสปาร์แตม ซูคราโรส และสเตียเวียครับ ซึ่งมีความหวานมากกว่าน้ำตาลธรรมชาติหลายเท่า แล้วน้ำตาลเทียมเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรครับ น้ำตาลเทียมนะครับถูกพัฒนามาเพื่อลดปริมาณแคลอรี่ในอาหาร ช่วยให้ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะครับ หรือผู้ป่วยเบาหวานนะครับสามารถรับความหวานได้โดยไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดครับ น้ำตาลเทียมทุกชนิดปลอดภัยจริงหรือไม่ครับ องค์การอาหารและยา เอฟ ดี เอ ได้อนุมัติให้ใช้น้ำตาลเทียมบางชนิดได้เช่นแอสปาร์แตม ซูคราโรสและสเตียเวีย ซึ่งถือว่าปลอดภัยหากใช้ในปริมาณที่กำหนด แต่ก็ยังมีข้อกังขาเกี่ยวกับผลข้างเคียงในระยะยาวครับ แล้วน้ำตาลเทียมเนี่ยครับก่อให้เกิดมะเร็งจริงไหมครับ มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับที่พบว่าแอสปาร์แตมเนี่ยอาจมีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงของมะเร็งครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าน้ำตาลเทียมก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์เมื่อใช้ในปริมาณที่เหมาะสมครับ และน้ำตาลเทียมนี่ครับส่งผลต่อสุขภาพลำไส้หรือไม่ครับ งานวิจัยล่าสุดนะครับพบว่าน้ำตาลเทียมเนี่ยครับบางชนิดเนี่ย อาจส่งผลต่อแบคทีเรียในลำไส้ครับ ทำให้สมดุลของจุลินทรีย์เนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งอาจมีผลต่อการย่อยอาหารและระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายครับ และน้ำตาลเทียมครับอาจจะกระตุ้นความอยากของอาหาร บางการศึกษานะครับชี้ว่าการบริโภคน้ำตาลเทียมเนี่ยอาจทำให้ร่างกายเข้าใจผิดว่ากำลังได้รับพลังงานครับ ส่งผลให้เกิดความอยากอาหารมากขึ้นครับและอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแทนที่จะลดลงครับ และน้ำตาลเทียมครับมีผลต่อระบบประสาทหรือไม่นะครับ มีการศึกษาบางชิ้นนะครับที่แสดงให้เห็นว่าแอสปาร์แตมเนี่ยอาจมีผลกระทบต่อระบบประสาทครับ โดยเฉพาะในผู้ที่ไวต่อสารเคมีบางชนิด ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการปวดหัวหรือเวียนศีรษะครับ สรุปแล้วนะครับน้ำตาลเทียมเนี่ยสามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัยครับถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการลดน้ำตาลในชีวิตประจำวันจริงๆครับ ลองหันมารับประทานอาหารจากธรรมชาติแทนครับ เช่นผลไม้หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ ช่องรู้ยัง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ